มาเด้อจ้า กินส้มตำนำกัน ถาดตรงนี้โลด ชอบบ่จ้าส้มตำ ใส่แครอทยั่วๆ ใส่แคบหมูเนาะ โอ้ย เม็ดมันเหี่ย เดี๋ยวเอาเม็ดมันออกก่อน กินด้วยกันไหมคะ อร่อยอร่อย บักหุ่งลาง ลางพันธุ์ก็บ่มีเม็ดเดะ บางอันก็มีเม็ด เดี๋ยวเราเอาเม็ดมันออกก่อน เวลาขูดมันจะบ่ได้หล่นลงไปในอันนี้ เพราะว่ามันหล่นลงไปแล้วมันขม สุดยอด แนวขูดสุดยอด ขูดง่ายจ้ะ เฮ็ดให้อยากกินตำบักหุ่ง เฮ็ดให้บ่ขี้คร้าน <laughs> มีผู้ใดขี้คร้านบ่ แซ่บอยู่แต่ว่าขี้คร้านตอนสับ แต่ว่าพอได้แนวขูดใหม่ โอ้ ข้อยบ่ขี้คร้านแล้วเด้ มันง่ายง่าย เฮ็ดอิหยังมันก็ง่ายง่าย สะดวกสบาย เส้นมันก็งามนำ ตำก็แซ่บ ขูดจนว่าถึงแกนสุดๆมันเลย เบี่ยงเอา เวลามันจะหมดก็เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา อืม สุดยอด อ่ะ ยอด ว้าว ขูดง่ายมากกับที่ขูดมะละกอ ยกมือให้ อืม